กินกับปักวันนี้ขอเสนอร้านซีฟู้ดเจ้าเก่าที่ราคาโคตรดีเมืองพัทยา ร้านนี้เขาได้รับรางวัลจากวงในปี
รา
สองพันยี่สิบสอง ด้วยนะทุกซีฟู้ดที่นี่บอกเลยว่าว่ายน้ำทุกตัวสดๆเพื่อนๆดูสิปักสั่งมาเต็มโต๊ะเลย
คน เลย
แต่ละเมนูที่ปักสั่งคือเด็ดๆทั้งนั้นเลย นี่เลยกั้งทอดกระเทียมทอดได้ดีกั้งสดเนื้อแน่นราดด้วยน้ำมันหอยปรุงรสกับกระเทียมเจียวดูสิแกะออกมาเนื้อเด้งสุดๆไม่แห้งเลยตัวใหญ่มากบอกเลยต้องสั่งนี้น้ำพริกไข่ปูเสิร์ฟมาพร้อมกับผักต่างๆ
นี่ แน่น หู อัน
รสชาติแซ่บถึงใจไข่ปูเน้นๆจานนี้กุ้งราดซอสมะขามใช้กุ้งลายเสือตัวใหญ่รสชาติเปรี้ยวนิดๆจากมะขามนัวๆเลยกุ้งนี่เด้งมากต่อมาเป็นหอยเชลล์ย่างเนยกระเทียมค่ะทุกคนหอยตัวไม่ใหญ่มากแต่รสชาติไม่ธรรมดาเลยดีมากปูมานึ่งก็สดสุดๆทางร้านแกะขาปูกับก้ามออกมาให้แล้วด้วยนะเนื้อปูนี่อย่างหวานเลยทุกคนจานนี้เป็นปูนิ่มทอดกระเทียมทอดได้แห้งไม่อมน้ำมันเลยต้องลองมันปลากายก็เด็ดไม่แพ้กันเนื้อแน่นปลากายเน้นๆคั่วทะเลยอดมะพร้าวอ่อนบอกเลยทีเด็ดอร่อยมากๆ
เน้น รส มาก หอย มาก คน ทอด แกง แกง
รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมนัวสุดๆและอีกหลายเมนูที่ปักไม่ได้พูดถึงนะแนะนำเลยอร่อยทุกเมนูราคาไม่แพงมาก
และ
ไปตามกันเลย